ค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วหนังเนี่ย message คือสนับสนุนให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองได้ทำในสิ่งที่อยากทำทำตามความฝันครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่หนังเรื่อง Fireheart ติดต่อมาแล้วเขาได้ brief ว่าเออเนื้อเรื่องเป็นยังไงให้ฟังอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกยินดีเลยว่าอยากมาดูเลยค่ะวันนี้
อืม อืม จริง ๆ อย่าง อย่างในเรื่องเองมันเป็นเกี่ยวกับแบบการแบบกีด มัน <tsk> มันจะพูดว่ากีดกันก็ไม่ได้เนาะ เหมือนแบบบางอาชีพมันไม่เหมาะกับ
ใช
กับผู้หญิง
่
อะไรแบบเนี้ย อืม
อาจในหนัง message เท่าที่ดูเคยดู trailer นะครับ เพราะยังไม่ได้ดู
อืม
เดี๋ยวอาจจะต้องเข้าไปดูก่อนแล้วออกมาเล่าอีกรอบหนึ่งอาจจะมีเรื่อง
อืม
gender roles อย่างเงี้ยครับว่าเออเพศไหนต้องทำอะไรเพศไหนทำอาชีพไหนไม่ได้อย่างเงี้ยครับแล้วหนังเรื่องนี้แหละเห็นว่า
อืม อืม อืม
message ของเขาก็คือจะมาแยกเรื่องนี้ให้ฟังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันได้นะอย่างเงี้ย
อืม อื ม ๆ ๆ จริง ๆอย่าง
ใช่
อย่าง อย่างไม่ ไม่ใช่แค่นิวยอร์ก อย่างบ้านเราเองก็ยังมีหลาย ๆ อาชีพที่แบบ อะ ก็ได้แค่ชายบ้างหญิงบ้าง อะไรแบบเนี้ยอืม
อื
ส่วนตัวเรารู้สึกยังไงบ้างที่
ม
เออ มันยังมีประมาณนี้อยู่
จริงๆ แล้วหน้าที่ของเขื่อนก็คือมาทำ awareness เรื่องเนี้ยครับ ก็คือ
อืม
break break ก็คือทำลายเรื่อง gender roles จริงๆ แล้วอยากให้รู้ว่าเอ่อทุกเพศทุกวัยอย่างเงี้ยครับมีแบบมีโอกาสมีอิสรภาพในการค้นหาตัวเองอย่างเงี้ยครับแน่นอนเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรมีพื้นที่ให้ได้ลองทำด้วยครับใช่
อืม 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 ๆ อะ
ฝากเชิญชวนหนัง
ฝากเชิญชวนให้มาดูหนังเรื่องนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็เรื่อง Fireheart นะครับตอนนี้เข้าทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะครับหมวยก็ขอฝากทุกคนเนี่ยลองมาดูด้วยส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่อยากพาน้องๆมาดูหนังดูเป็นหนังการ์ตูนนะคะที่อยากมี message ดีๆให้น้องๆกลับไปสามารถแบบเฮ้ยเข้าใจอะไรได้มากขึ้น
อืม
น้องๆก็ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้แนะนำเรื่อง
อืม
Fireheart เลยค่ะ
อืมอะ
ขอถามเรื่องซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยออกมาค่ะ เป็นการกลับมารวมตัวกันใน
<laughs>
unit ใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
เออ <chuckles>
จับพี่ๆจับปูใส่กระด้งจับพี่ๆมาทำเพลงครับผมมีพี่ดีเจเออจะบอกพี่ดีเจพี่ทีเจ
เออ อืม เออพี่ ทีเจ
พี่ทีเจเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับแล้วก็ได้มาร่วมกับพี่ป๊อปปี้พี่โทโมะมากับซิงเกิลแรกเลยครับก็คือเพลงที่ชื่อว่าเปลี่ยนไม่ได้
อืม
กับวงที่ชื่อว่า ที เค พี เลยหรือว่าโทเคปิครับก็ต้องฝากไปด้วยนะครับ
เออ จริง ๆ คิดถึงการทำงานของแบบ อะ K-OTIC ไหม เพราะว่ามัน มัน มันก็คือย้อนกลับไป มันเป็นแบบเสี้ยวหนึ่งของ
ใช่
K-OTIC อะไรแบบเนี้ย
<chuckles>
เออ
คือคิดถึงกันและกันต้องบอกก่อนว่าเขื่อนกับพี่ป๊อปปี้พี่โทโมะอย่างเงี้ยจริงๆแล้วตั้งแต่เขื่อนกลับมาไทยเราตกลงกันว่าเออทุกเดือนน่ะเราอายุเข้าวัยสามสิบกว่ากันแล้วนะทุกเดือนน่ะเรามากินข้าวกันสักสองครั้งไหมมาอัปเดตชีวิตหน่อยว่าเออชีวิตดีหรือไม่ดีเจออุปสรรคอะไรหรือว่าอะไรที่แบบอยากปรึกษาอย่างเงี้ยก็คือสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันครับผม
อืม อืม อืม
ก็พอเราได้เจอกันเยอะๆเดือนละสองครั้งนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์ที่แบบแน่นแฟ้นขนาดเนี้ยเราอยากลองแชร์ให้คนอื่นเขาได้เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเออพวกเราสามคนที่อยู่ในบริบทสามคนเนี้ยเป็นยังไง
อืม อืมๆ
ก็เลยตกลงกันว่าเรายินดีอยากแชร์ part นี้ให้ทุกๆคนเห็นครับผมก็เลยออกมาเป็นเพลงเปลี่ยนไม่ได้กับวงโทเกปิเลยครับ
อืมซึ่งซึ่งเพลงเองก็ ก็เป็นเรื่องราวของคู่เราด้วย
จริงๆเพลงเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยคือเล่าทุกเรื่องเลยเล่าทุกความสัมพันธ์ที่ถึงแม้ว่าต่างคนจะไปทำต่างอาชีพพี่เขื่อนพี่ป๊อปพี่โทโมะทำอาชีพต่างกันหมดเลยเอ่อมีนิสัยที่ต่างกัน
อืม อืม
มองเรื่องความคิดเห็นในการใช้ชีวิตต่างกันแต่สุดท้ายแล้วในความสัมพันธ์ของพวกเราอะเปลี่ยนไม่ได้
อืม อืม
หรือว่าความสัมพันธ์กับแฟนๆที่เรารักกับแฟนๆก็เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ถ้าใครอยากมอบให้คนรักก็ความรักไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เหมือนกันก็ได้ค่ะ
เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกัน
อืม feedback แฟนๆก็บอกว่าคิดถึงเหมือนย้อนกลับไปในยุค
เออ
Chaotix
อืม
ใช่ก็คือทุกคนก็แบบ happy ทุกคนจะ feedback เป็นแนวแบบว่าเออเป็นเพลงที่ sound คุ้นๆเนาะฟังแล้วแบบอบอุ่นหัวใจกลับมาแล้วอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากเลยเพราะว่าพวกเราสามคนรวมถึงพี่ทีเจสี่คนตั้งใจกันทำมากเลยค่ะ
เออ อืม ๆ พอกระแสมันดีขนาดนี้จะมีเริ่ม แพลน เพลง สอง ไว้ยังคะ?
จริงๆอ่ะหนูต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้มาเป็นโปรเจกต์นะเรามาเป็นวงเพราะฉะนั้นเรามีเป็นอัลบั้มแน่นอนเลยค่ะใช่
เออ เดี๋ยวมีแบบ เหรอ จะนี่ อันนี้เร่งคือจะออกอัลบั้มใหญ่เล่ย
ใช คือทุกคนน่ะจะคอมเมนต์ว่าโอ๊ยมีเพลงต่อไปนะคะ
อื
ทำเพลงต่อไปนะคะ
ม ๆ ๆ
หมวยก็ยังไม่ได้ตอบแต่จะตอบแล้วว่า เฮ้ย เราไม่ได้มาเป็นโปรเจกต์นะ เรามาเป็นวงเลย
เออ
แต่แค่พวกเราอาจจะอายุเยอะขึ้นแล้วอาจจะเต้นแรงๆไม่ได้ พี่ป๊อปอาจจะ
<laughs>
B-boy ไม่ได้แล้ว พี่เขื่อนอาจจะฉีกขาไม่ได้แล้ว
เออ ๆ ๆ <laughs> เออ
แล้ววันเนี้ยแชร์ story ว่าแบบ
อืม
เออเต้นเต้นให้เขาดูนะ
อืม
ทุกคน reshare แล้วบอกว่าลุง
<laughs> คือทำไมสภาพไม่ได้แล้ว
ก็คือเป็นรุ่นนั้นแล้ว
สภาพไม่ได้แล้วเหรอ?
ก็คือทำเต็มที่ค่ะทำเต็มที่ค่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยว่า
เออเออ ๆ อืม
มาหนึ่งเพลงคือพวกเราหายกันไปสิบปี
อืม
ไม่ต้องห่วงเลยว่ามาแล้วจะพูดแล้วก็มือสั่นตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ไม่ต้องห่วงว่าจะหายไปอีกนะคะ เพราะว่าพูดแล้วตื่นเต้นมาก
อืม
เพราะว่ากลับมาแบบตั้งใจ แล้วกลับมาให้แฟนๆหายคิดถึง
อืม
แล้วก็เราไม่ได้มาเพลงเดียวค่ะ
อืม
เรามาเป็นอัลบั้มเลยเพราะฉะนั้นก็รอติดตามได้เลยค่ะ
อืม ๆ อืมอันนี้
อ่าน้องหมวยอันนี้อันนี้สามคนมีสิทธิ์จะแบบเต็มวงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะ จริงๆก็ติดต่อพี่จองเบนะ แล้วก็แบบคุยๆกันอย่างเงี้ย
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสเขื่อนว่ามันก็จะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและน่ารักมากเลยค่ะ
อืม ๆอันนี้อันนี้คืออยู่ภายใต้ค่ายไหมคะ
ใช่
หรือว่าทำเองเลย?
ไม่ค่ะก็คือทำกันเองหมดเลยค่ะตั้งแต่
อืม
เอ็ม วี ทำเพลง เสื้อผ้า
อืม
รวมถึงแบบ budget การลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำกันเองหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืมๆ ๆ
จริงๆเราต้องบอกว่ามันเป็น passion ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะอย่างเขื่อนเป็นอาชีพหลักก็คือนักจิตบำบัด
อืม อืม
พี่ป๊อปปี้เขาก็ทำเรื่องแบบระบบการศึกษาอย่างเงี้ยครับ พี่โทโมะก็ทำธุรกิจส่วนตัว เพราะฉะนั้นการร้องเพลงเนี่ยเป็นเหมือน เป็นเหมือนการแสดงออกที่เราอยากแชร์กับทุกคนมากกว่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบเออรับงานได้แบบเสาร์อาทิตย์นะ
อืม อืม
วันจันทร์ถึงศุกร์แยกย้ายกันไปทำงาน เสาร์อาทิตย์แล้วมารวมตัวอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อะ อีกหนึ่งเรื่องราวดี ๆเนาะที่ก่อนหน้านี้แบบว่ามี
ได้เลยค่ะ
Grab มาส่งที่บ้าน แล้วแบบ เออ เขาอยากเขาอยากถ่ายรูปกับเรา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
เออ เราก็โพสต์มาคนก็แบบว่า อุ๊ย เขื่อนใจดีจังเลย อะไรอย่างงี้
ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนั้นบรรยากาศ?
คือ หนูอยู่ในชุดจำได้เลยว่าวันนั้นเจอคนไข้เสร็จตอนประมาณ สามสี่ ทุ่มทั้งวันเลยแล้วเขื่อนก็หัวฟูแล้ว
อืม
แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนชุดอาบน้ำก็สั่งข้าวมากินที่บ้าน
อืม
พอพี่ Grab มาส่งเสร็จเนี่ยพอเขาเปิดประตูมาเขาเห็นเขื่อนเขาบอกพี่หมวย ผมเป็นผมเป็นแฟนคลับพี่หมวยนะเขื่อนก็ตามสบายเขื่อนก็เลยบอกว่าถ่ายรูปได้นะคะ เชิญแบบอยากทำอะไรตามสบายเลยเขาก็เลยพูดว่ามือถือผมแตกเมื่อวานแล้วเขาก็ยกมือถือให้ดูแล้วจอเขาแตกจริงๆเขาบอกถ่ายรูปไม่ได้
อืม
แล้วเราก็คุยกันว่าจะส่งยังไงได้อย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับเออเล่นกันเล่นเล่นมือถือกันงงๆอย่างเงี้ยครับเขื่อนก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูถ่ายรูปกับพี่ให้แล้วเดี๋ยวหนูลง
อืม
story นะแล้วพี่ให้แฟนพี่อะ cap แล้วก็ save รูปไปได้
อืม อืม ๆ
ก็ดีใจมากเลยค่ะหวังว่าหวังว่ารูปจะไปถึงพี่แกร็บนะเพราะว่าพออัพไปแล้วเราก็เราก็ไม่รู้จะแท็กยังไงอย่างเงี้ยครับก็เขียนแคปชั่นข้างบนไว้ให้
<chuckles> อา เออแต่น่าจะถึงนะ
ใช่
เพราะว่าข่าวลงกันแบบ
คิดว่าถึงนะคะ
โอ้โฮ
ถ้าเกิดถึงมาบอกหมวยด้วยนะคะหมวยจะดีใจมากเลย
<chuckles> เออ เกิดแบบ อา เดี๋ยว เดี๋ยวมาส่งอีกรอบหนึ่ง อะไรอย่างงี้
มาเลยมาเลยค่ะจริงๆแล้วเขื่อนน่ะเป็นคนที่ยินดีมากเลยเรื่องแบบถ่ายรูปทักทายใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาคนเข้ามาเขื่อนจะบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องเกรงใจนะเข้ามาได้เลยทุกวันเนี้ยที่เขื่อนอันนี้เขื่อนพูดตรงๆเลยทุกวันนี้ที่เขื่อนดูแลพี่สาวเขื่อนได้ดูแลคุณแม่ได้เอ่อไปเรียนหนังสือต่อได้เนี่ยเพราะทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอเขื่อนอยากทักทายเขื่อนอยากถ่ายรูปกับเขื่อนเนี่ยไม่ต้องเกรงใจเลยตามสบายได้เลยค่ะ
เจอกันอีกอืม อืม อืม จริง ๆอย่าง
ใช่
อย่างวันนั้นเองพี่แกร็บเขาว่ายังไงบ้าง พอเราแบบว่า เออ ตัดสินใจบอกว่า เดี๋ยวเขื่อนลงไอจีให้ อะไรแบบเนี้ย
พี่เขายิ้มเลยค่ะเขายิ้มแล้วเขาก็เขาไม่พูดเยอะแต่เขายิ้มแล้วเขาก็แบบมาหาแล้วก็แบบน่ารักเขาก็ขอบคุณเราก็
เออ อืม เออ
happy มากเลยค่ะ
อืม ๆ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของวันนั้นที่จบวันที่แบบทำงานเหนื่อยๆเป็นเรื่องราวดีๆมากเลยค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อะ ไปอีก หนึ่ง เรื่องแล้วกันเขื่อน
ยินดีเลยค่ะยินดีเลยค่ะ
ที่ ที่ มัน มัน มันเกิด drama ขึ้นก่อนหน้านี้ อะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันก็มีคนมาทักเราเนาะในรูปที่เราใส่ชุดว่ายน้ำเออ
อ๋ อใช่ค่ะ
อัน อันนี้เราสะดวก โอเค อยากตอบได้ไหม?
ได้ค่ะก็
อืม
คือ หลังๆหมวยจะใส่บิกินี่เยอะใช่ไหมคะแล้วก็แบบอยู่บ้านหรือว่าแบบอยู่กับพี่ๆหรือพี่ป๊อปกับพี่โทโมะอย่างเงี้ยหนูก็ใส่แบบ
อืม ๆ อืม
บิกินี่ใส่แบบกางเกงในที่เป็นแบบ
อืมๆ
G-string หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็เขื่อนก็แชร์ part เนี้ยในชีวิตลงสื่อ แล้วพอ พอใน Instagram หรือใน Facebook หรือว่าพอลงแล้วอย่างเงี้ยคนชอบเข้ามาทักเยอะว่าแบบ
อืม
ทักว่าแบบ เออแปลงเพศหรือยังตัดออกไปแล้วเหรออ้าวทำไมตัดแล้วไม่บอกเราตัดแล้วเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยเขื่อนก็เลยรู้สึกว่าเขื่อนอยากรณรงค์ว่าจริงๆแล้วเรื่องอวัยวะเพศอะครับจริงๆเราถ้าเจ้าตัวเขาไม่ได้แบบอยากแชร์หรือเขาไม่ได้รู้สึกปลอดภัยที่จะแชร์อย่างเงี้ยอย่าไปถามเขาให้เขาพูดเองดีกว่าเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบเหมือนสิทธิส่วนบุคคลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมๆ อืม อืม ๆ
ใช่
จริง ๆ เรา เรามองมันเป็นการแบบมาคุกคามเราไหม?
ก็คุกคามสเขื่อนทำงานเรื่องเพศกับเรื่องจิตบำบัดเขื่อนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้เอฟเฟกต์เขื่อนมาก
อืม
แต่เขื่อนคิดแทนที่ว่าถ้าเกิดบางคนที่เขายังไม่พร้อมหรือบางคนที่เขาอาจจะแบบมันมีปมที่เขายังไม่ได้คลี่คลายอย่างเงี้ยบางคนถามไม่ได้นึกถึงใจเขาใจเราอาจจะทำร้ายเขาได้อย่างเงี้ยครับผมแล้วอย่างหมวยอย่างเงี้ยคนแบบ
อืม อืม
ดี เอ็ม มาว่าแบบชอบจังเลยแบบนี้แล้วแบบไปผ่าออกแล้วอยาก
อืม
อยากแบบมีเพศสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยถือว่าคุกคามและลวนลามแล้วแต่อันที่เป็นแบบคอมเมนต์ว่าแบบเออตัดแล้วทำไมไม่บอกทำไมไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยทำไมตัดแล้วไม่ทำหน้าอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือๆๆ อืม อืม อืม
เขื่อนว่าพอไปเยอะๆมันก็เอฟเฟกต์ตรงที่มันรู้สึกว่า เออมันก็สิทธิร่างกายเราเนาะแล้วถ้าเกิดเราไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพฤติกรรมอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วเขื่อนไม่รู้ว่าคนที่เป็นรุ่นน้องหรือรุ่นพี่อย่างเงี้ยถ้าโดนบ้างเขาอาจจะแบบรับไม่ได้เท่าเขื่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้ค่ะ
อืม พอ พอเราพูดไปคนรอบข้างเรามีแบบ
ใช่
ดี เอ็ม มาขอโทษ หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม?
จริงๆแล้วคนรอบข้างเขื่อนที่เป็นคนสนิทกับเขื่อนนะเขาจะค่อนข้างรู้เขาเขาค่อนข้างรู้
อืม
step เขื่อนมากกว่าค่ะจะเป็นคนที่ไม่รู้จักและเป็นเพื่อนๆใน
อืม
Instagram ใน Social Media เนี่ยจะส่งมาให้กำลังใจกันเยอะครับผมซึ่ง
อืม
happy มาก happy มากเพราะจริงๆ
อื ม ๆ ๆ
<chuckles> อธิบายยังไงดีเขื่อนเป็นคนที่บางวันก็ connect connect กับอวัยวะตัวเองบางวันก็ไม่ได้
อืม
connect นึกออกไหมครับ
อืม
พอบางทีเราโดนคำถามอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็กระทบกระทบจิตใจบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเข้าใจและมีคนให้กำลังใจและให้เราเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยมันก็ดีมากเลยค่ะ
อืม ๆ อืม ตั้งแต่โพสต์ไปยังมีประมาณนี้มาอีกไหมคะ?
ใช่ ถ้าเกิดในพื้นที่เขื่อนน่ะไม่เยอะแต่ถ้าเกิดเราไปแบบไปรูปข้างนอกอย่างเงี้ยก็เยอะเพราะต้องยอมรับนะว่าเออหนูก็เป็นแบบหนูหนูสมมุติวันไหนที่หนูใส่บิกินี่ใช่ไหมอกอกเขื่อนหรือว่ารูปหน้าเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความเป็นแบบ masculine อยู่
อืมๆ
พอคนเห็นเขาก็จะทักอย่างเงี้ยครับว่าอ้าวทำไมอย่างงี้แล้วไม่อย่างงี้ทำไมอย่างงี้แล้วไม่ทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้แล้วไม่ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยครับใช
อืม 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 ๆ
่ ก็อยากจะบอกว่าควรจะเคารพสิทธิร่างกายทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรงผมสีผิวหน้าตาหุ่นเราควรจะเคารพนะครับทุกคนครับผมเพราะว่าความสวยเนี่ยเป็นเรื่องปัจเจก
อืม อืม
แล้วมันไม่มีอะไรถูกหรือผิด
อืม
ต้องฝากด้วยนะครับเรื่องนี้
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ